สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณชายเล็กครับผม วันนี้คุณชายเล็กกสิมานี่ครับผม ต้มซั่วเขียด ส่วนผสมของเราก็มีนี่ครับผมอันนี้เป็น ข่าข่าหั่น อันนี้ก็เป็นใบมะกรูดหั่นฝอยอันนี้ก็เป็นตะไคร้หั่น นี่เป็นกระเทียมกระเทียมหั่นอันนี้ก็หอมแดงหอมแห้งครับผม แล้วก็อันนี้ครับ หอมสดครับผมเดี๋ยวค่อยหั่นใส่ทีหลังครับผม เดี๋ยวมา ลงมือทำกันเลยครับผม ครับผมน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ คนอครับผม ใส่คนอลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า ขาดบ่ได้ครับผม ขาดแล้วมันจะไม่นัวใส่น้ำปลาร้าลงไป เออ เอาเอาเพื่อเป็นแนวนี้ น้ำปลาร้าลงไป ซั่วเขียดแบบบ้านๆครับผม เบอร์น้ำปลาร้าดำปีปี เสร็จแล้วก็ตามด้วยเขียด ใส่ลงไปเลยครับผม ต้มไปเรื่อยๆครับผมรอให้เขียดมันเปื่อยแล้วค่อย เอาเขียดออกมา เฮ็ดเป็นชิ้นๆครับผม ครับ ในหม้อ น้ำต้มของเราก็จะมี มีตะไคร้กับใบมะกรูดครับผม ครับผมขณะที่รอเขียดเปื่อยเราก็จะมาตำ ตำงากันครับผม งาที่เราคั่วสุกแล้วครับผมเราจะมา เทใส่ครกตำกันเลย หอมงาครับผมงาคั่วแล้ว ตำแล้วมันจะหอม เราก็ตั้งตำให้มันละเอียดมากครับผม ตำแค่พอหยาบๆก็พอ พอให้ความหอมมันออกครับ ประมาณนี้ก็พอ อืม อืมเขียดของเราก็เริ่มเปื่อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะตักไป ตักไปย่อยออกให้มันเป็น ชิ้นเล็กๆน้อยๆครับผม ปิดแก๊สก่อนครับ ครับผมเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปพักไว้ให้มันเย็นก่อนครับ เดี๋ยวเรารอให้มันเย็น
โอ้หอมงาจังเนาะ
อืมเสร็จเรียบร้อยครับผมอันนี้เราก็ฉีกเป็นชิ้นๆเล็กๆเรียบร้อย เรามาเริ่มขั้นตอนกันต่อไปครับผม อันนี้เราจะเอาเคี่ยงหอม หอม รวมๆนี่ไปผัดก่อนครับผม พี่มาให้แล้ว
แต่
ในหม้อนะ
นี่ เนี่ย
ครับผม ทิ้ง ผิดให้เลย ครับผมวันนี้เราก็จะ ใส่ ใส่ลงไปเลยครับผมสวบ ผัดให้มันหอมๆก่อนครับผม
เอาน้ำดิ
เอาน้ำมันพืชมาเติมนิดจักหน่อยหนึ่ง รู้สึกว่าน้ำมันมันจะน้อยไปหน่อยครับผม ละ อีกได้หน่อยเด้อแต่ อีกได้ โอเค ครับ เริ่มหอมแล้ว ต่อไปก็เอาเขียด เขียดมาใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยครับผมเออ ต่อไปก็เติมน้ำปลาลงไปครับผม ใส่ขอบกระทะจังหอมว้าว เดี๋ยวก่อนผงชูรสครับผม ใส่หลายๆเลยแซ่บ แซ่บ
ระวังเด้อ
ถูก
บ่กินเป็นทีละ
ครับผม ตามด้วยรสดี แซ่บ พริกป่นครับผม พริกป่นนิดหน่อย
ยางยาง
ฮะ
ยาง
นี่นะเออ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ใส่พริกป่นลงไป นิดหน่อย ใส่แค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวมันจะเผ็ดมาก หอมหอม
เอาเนี่ย นี่ล่ะที่หลังนี่
ทีหลังนี่ครับต่อไปก็ใส่ ใส่หอมรวมลงไปเลยหน่อยหนึ่งก่อนครับผม ใส่ครึ่งหนึ่งจงไว้
เอามาเบิ่งบ่ฮู้ได้เลย ไป
ตัว
เฮ็ดยำสูตรไว้
ว้าว โอ้ ต่อไปก็น้ำซุปครับผมน้ำซุปมาใส่เลย
ต้มปลาร้าว่า
น้ำ
น้ำซุปเลย
เออ น้ำปลาร้าที่ต้ม
หมดเลยดิ
ครับผมน้ำที่ต้มเคียดตะกี้เนี่ยนะครับใส่ลงไปเลยบ้านนี้ เป็นไดปะเนี่ย เดี๋ยวรอมันเดือดๆเดี๋ยวเราค่อยเอางาใส่อีกทีหลังครับผม ขาดบ่ได้ก็คือมะนาวครับผม มะม่วงมันสุกหมดแล้วครับผม ถ้ามะม่วงบ่สุกเอามะม่วงดิบๆใส่ม่วงเปรี้ยวครับผม ใส่มันจะอร่อยกว่านี้ครับผม แต่มะม่วงมันสุกหมดแล้วครับ ก็เลยต้องใส่มะนาวแทน
หมากนี่แซ่บกว่า
อันใด
หมากเนี่ยหมากที่กลัวมาเนี่ย
โอ้
แซ่บ
นึกว่ามากันนี้ให้ผู้เฒ่ากิน
ว้า แซ่บแซ่บแซ่บมามันแซ่บ
นี่ครับเริ่มเดือดแล้วเป็นจังใดพันเนี่ย ชิม ครับผมเดี๋ยวเรามาชิมรสกันก่อนครับผม ชิมรสกันดูก่อน
อ่า ซื้อไป ซื้อเพิ่มดิ
อืม พอดีเลยครับผม
เขาหนักก็เดินทางเทสอะ
เดี๋ยวเราจะ
ยาเลยนะ
ใส่งาลงไปเลยครับผม
อ้าว
ป๊าบลงไปเลย
แสดง ยุงกัด
หอยโลดหรอก กล้องขอกล้องไม่มาไป
ไม่เป็นไรครับ มีไม้กันสั่นอยู่
ดูดีๆนะ โอ้ยโอ้ย
เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม
ทำอะไรกิน แกงอะไร
เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันเลยครับผม
อ่ายานยานมันไม่กินน้ำมันแกงยังก็รู้นะ สงสัยถ้าบอกปลาไหลก็ครบบอกว่า
หมูมาหรือเปล่า
แต่ปลาไหลก็ครบตรงสองอย่างเนี่ย
ใส่ถ้วยเลย
ตกแรงหรือ บ่ว่ามีฝน ว่ามีฝน แล้วมีเพื่อน มันสร้างมาดิ บ่ทันแห้งสร้าง นุ่งอะนะ
ตามด้วยหอมโรยหน้านิดหน่อย เสร็จเรียบร้อยครับผม
เลี่ยมแทบพับแทบพับ
อืม นี่ครับหน้าตา คลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายครับผมก็ ชายเล็กก็ที่ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณชายเล็กด้วยครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน คลิปหน้ามีอย่างมาเด็ดๆเดี๋ยวชายเล็กจะ
อู้อู้ฮ้อนมือฮ้อนมือฮ้อนมือ
ทำให้ดูไหมครับผม
อู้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 
คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย โอ้ยฮ้อนฮ้อนหาย
อู้ อู้
นี่ครับ
อย่าละอัน
<laughs>